เรามาดูตรงตารางสาย วี เอฟ นะครับเผื่อที่บ้านเรา จะได้ไปสังเกตได้นะครับการไฟฟ้ากำหนดไว้นะครับว่าสายตีกิฟนะครับสาย วี เอฟ ที่ตีกิฟเนี่ย เรา กำหนดให้เป็นสายปลั๊กนะหรือสาย power นะครับสายปลั๊กหรือสาย power หรือสายไฟกำลังเนี่ยให้ใช้ขนาด สองจุดห้า นะครับทนกระแสได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แอมป์เพราะฉะนั้นตัวเต้ารับเราเนี่ย ตัวเต้ารับเราเนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยมันก็จะทำไว้อยู่ที่ สิบห้า แอมป์หมายถึงว่าทนกระแสได้ สิบห้า แอมป์ นะครับนอกจากเป็นยี่ห้อดีๆเท่านั้นถึงจะถึง ยี่สิบ แอมป์ แต่น้อยนะครับ นะมีอยู่ยี่ห้อเดียวที่ทำอยู่ ยี่สิบ แอมป์ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเดี๋ยวว่าโฆษณา นะครับยี่ห้ออื่นส่วนมากก็ สิบห้า แอมป์ นะครับมันก็ผ่านมอกแล้ว สิบห้า แอมป์ก็ผ่านมอกแล้วเพราะว่าเขาต้องคิดเผื่อไว้ว่า ในกรณีที่คุณเดินสายร้อยท่อเนี่ยมันก็ไม่ใช่อีกมันก็เปลี่ยนไปอีก นะครับแต่ขนาดของสายไฟที่เป็นหลอดไฟเนี่ยก็จะ หนึ่งจุดห้า อันนี้ โอเคเหลือเฟือ นะครับเหลือเฟือเพราะว่าหลอดไฟหลอดหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็กินไฟไม่มากประมาณยี่สิบวัตต์ ยี่สิบวัตต์หารสองร้อยยี่สิบก็ประมาณหนึ่งแอมป์เองนะครับตีเลขกลมๆนะครับประมาณหนึ่งแอมป์ นะครับก็สามารถจะหนึ่งหลอดนะหนึ่งหลอดประมาณหนึ่งแอมป์ก็สามารถจะพ่วงได้เป็นสิบหลอดอะ ต่อสวิตช์อันหนึ่งแต่โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะไม่เกิน หกหลอดนะครับ ในทางปฏิบัติ นะครับหมายถึงว่าหนึ่งสวิตช์เนี่ยหนึ่ง หนึ่งสวิตช์ที่เปิดไฟเนี่ยก็ไม่ควรเกินหกหลอด นะครับ อ่าอันนี้ก็พูดเล่าสู่กันฟัง นะครับอันนี้ขนาดมิเตอร์นะครับมิเตอร์หน้าบ้านเราห้าแอมป์จะเป็นมิเตอร์หม้อที่เล็กที่สุดของการไฟฟ้าที่ใช้นะครับจะรองรับแอร์ได้แค่ตัวเดียวนะครับ support แอร์ได้ตัวเดียวส่วนมากจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ที่เราซื้อเนี่ย บ้านทาวน์เฮาส์นะครับ ก็จะให้หม้อไฟเท่านี้ นะ คือเขาให้แถมมาฟรีเวลาซื้อบ้านแต่พอเราไปปุ๊บเราบอกว่าไม่เอาเราไม่อยากได้อย่างนี้ปุ๊บเราอยากได้หม้อสิบห้าแอมป์ นะครับทางผู้รับเหมาก็ต้องเปลี่ยนขนาดสายไฟเข้าบ้านเราให้ใหม่ นะครับแต่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ย ผู้รับเหมาก็รู้แล้วส่วนมากก็จะเดินสายเบอร์สิบหกเข้าบ้านเลย นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องเปลี่ยนสายอีก นะครับส่วนเรื่องหม้อเนี่ยก็เลยอยู่ที่เราเราไปขอหม้อเบอร์ห้าแอมป์สายไฟมันสิบหกอยู่แล้วมันเกินอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ นะส่วนมากเราก็เดินรอยในอากาศใช่ไหมไม่ค่อยมีรอยท่อเท่าไหร่นะครับท่อขนาดยี่สิบมิลก็ หกหุน นะครับท่อหกหุน นะครับ ก็ว่าไป นะครับนี่ครับสายแบบใหม่นะครับมีกาวด้วย นะครับเวลาเดินสายสมัยนี้นะครับการไฟฟ้าบอกให้มีกาวด้วยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนตอนที่การไฟฟ้าใหม่ๆเนี่ยสายแบบมีกาวเนี่ยจะเล็กกว่านะครับตัวกาวจะเล็กกว่าคือ ตัวนำลายกับ neutral เนี่ยจะ สองจุดห้า ground จะหนึ่ง หนึ่งจุดห้า แต่พอไปมามาทุกวันนี้ ผลิตมาเท่ากันหมดเลย สามเส้นสามแกนเนี่ยเป็น สองจุดห้า เท่ากันหมด นะครับ อ่าก็มาดูชนิดสายไฟนะครับ อันแรกก็จะเป็น สาย วี ไอ เอฟ นะครับ ก็จะมี ตัวนำที่เป็นทองแดงกับอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยนิยมใช้แล้ว เพราะว่ามัน มันจะต้องมีใช้ขนาดเส้นใหญ่ขึ้นหรือโตขึ้น นะครับ มันทำให้เกะกะเปลืองพื้นที่ ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนขนาดท่อ นะครับ ผู้รับเหมาก็เลยว่าก็ใช้ทองแดงไปเลยหมดเรื่อง มันแพงกันไม่เท่าไหร่ ดีกว่ามันต้องมานั่งขยายท่อขยายรางนะครับ ต่อมาฉนวนนะครับ ฉนวนก็จะมีทั้ง พี วี ซี ธรรมดา หรือที่เป็น X Exponential นะครับ พี อี นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นทนแรงดันไอ้โทษทนอุณหภูมิได้สูง นะครับ แล้วก็ฉนวนหลายชั้นอย่างเงี้ย อย่างในรูปเนี่ยก็จะมีเห็นว่าเป็นสามชั้นนะครับ ชื่อมันจะเป็น เอ็น วาย วาย เนี่ย สามารถฝังดินได้โดยตรง นะครับ แต่ถ้าเป็นสาย ตระกูล ฉนวนชั้นเดียวนะครับ สายดำฉนวนชั้นเดียว สายแกนเดียวอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสายที่ดึงเข้าบ้านเรา นะครับ เป็นสาย ไอ อี ซี หกศูนย์ ห้าศูนย์สอง นะครับ เขาจะเรียก ไอ อี ซี ศูนย์สอง นะครับ เขาไม่ค่อยเรียกชื่อเต็มกัน หรือถ้า ไอ อี ศูนย์สอง ก็จะเป็นสายพวก ที เอช ดับเบิลยู นะครับ ชื่อเก่า นะตรงนี้ทองแดงหุ้มนะครับ เขาก็จะมีระบุไว้ว่าแรงดัน ยู ศูนย์ ทับ U ก็หมายถึงว่าแรงดันที่ใช้งานเนี่ยไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ในกรณี เจ็ดร้อยห้าสิบ คืออะไร เจ็ดร้อยห้าสิบ คือมันมันไปแล้ว มันไม่มันไม่ไหวแล้ว มันพังแล้ว นะครับ ก็คือแรงดันที่ใช้เนี่ยกับสายไฟอันเนี้ยห้ามเกิน สี่ร้อยสี่ ห้ามเกิน สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะ แต่ในกรณีที่คุณหรือที่ฟ้าผ่ากระแสแรงดันไฟฟ้ามันมาเป็นแสนโวลต์เนี่ย สายไฟละลายเลย นะครับ ตัวตัวฉนวนตัว สายฉนวนเนี่ย